สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ครับ เป็นตัวคาบูสตาร์ทเท้า รถบ้านเดิมๆอีกเช่นเคยครับผม ตัวนี้ปี ปี สองพันแปด เดี๋ยวลองดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ ชุดสีเดิมครับผม อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานครับ ตามอายุ ส่วนอื่นก็เดิมๆดูเครื่องยนต์ครับ เดิมๆครับผม เดิมๆต้องมีสนิม <laughs> ดูเรือนไมล์ครับ ไฟติดครบครับ ดิจิตอล ไฟเลี้ยว เลี้ยว เดี๋ยวลองเสียงเครื่อง เสียงยังเงียบครับ เดี๋ยวดูควันขาว ควันขาวไม่มีนะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้ว คันนี้มันเปิดราคาไว้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สนใจติดต่อสอบถามผมได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง แปด หก ห้า รถอยู่โกกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับผม สอบถามได้ตลอดครับ ครับ สวัสดีครับ